ลงหลังคาบ้านก่อนก็ได้ มีบักกี้พอดี
ไม่ลงแล้วไม่ลงหลังคาแล้วนะ จะลงไอ้ดับ
ลงเลยได้ เพราะมันไม่มีคนเนี่ยเฮีย เนี่ยสเกล นี่ครับ
อุ้ย ลิงมาบอส
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เฮ้ย
มึงเอากรอบไปเลย
ลิง
ไม่กลัวคุณหกมานะกูเอาคุณหกมานะ กูเก็บเสียงคะแนนไว้ให้ก่อนแล้วกันนะเอ้ย AR มึงเอาป่ะเก็บเสียง AR
ไงดับอยู่เนี่ยกล่อง
หมอยเขียว ชุดก่อสาม <laughs> มีหมอยน้ำตาลด้วยต้าเอาไป เฮียกูมีอะดรีนาลีน3 เข็มอะ <laughs> ชุดเกาะสาม เกาะสามกู
เฮ้ยบอสตัวนี้มัวสามก็สามอีกอันหนึ่ง
เอา เฮ้ย
ไอ้เหี้ยน่ามีรถที่ไหน
รถมาใส่เลยได้ปะเออ เอามาใส่ไว้เฟี้ยวเลยนะ
อันนี้ก็สาม
ดึงเอากัน
คิดว่าไงกันถ้ากูเรียกไอ้ดอกตรงนี้อันหนึ่ง
ไม่เอา
เฮ้ย
ตายเฮีย
อะไรวะอ้าวเนี่ยตัวนี้บักกี้วะ
ไม่ใส่ของได้ป่ะล่ะเมื่อกี้อ่ะไม่ได้ ได้ปะ
ไม่ได้
ได้ปะ
กำลังเข้าไปเปลี่ยนรถอยู่
อืม โอเค เฮ้ยเสียงรถ
ไอ้กูเปล่า
เออเดี๋ยวปิดไฟให้แล้วกัน ก็ไปไหนกันอีกอะ นี่เดี๋ยวกูเนี่ยนี่มาเที่ยวเลยมาเที่ยว เที่ยวนึงอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างหลังนู่นหลังเนินนู่น
นี่คันนี้ เติมก่อน ใส่ไว้ ของดีอ่ะเก็บไว้ก่อน ยศเล่นๆไป ไปเร็ว ไปต่อไปต่อ เฮ้ยเฮ้ย เรื่องกระเตนเรื่องกระเตน โอ้ทำกันอย่างนั้นเลย โอ้โหอย่างนั้นเลย
หมดไล่
อัดอั้นอะไรมา
เปิดหมดแล้วกูทิ้งเลยแล้วกัน
ทิ้งเลย จอดปะ
แต่เอาวะ
จอด ซาซาเกโยซาซาเกโย
<laughs>
อัดไว้ไหม
ขายเขา ขายเขาทำแบบ <laughs> ไอ้วอลล็อกก็สามในรถนะ
เออ
<laughs>
ไม่เป็นไรกูไม่โดนยิงเกาะกูไม่โดนยิงเกาะ
เว้ย ขายเขาทำแบบ CQB
ยิงกูดีนะไอ้เหี้ย มึงว่ามันช็อกปะล่ะ ไอ้เหี้ยเอาใครแบบบูโซน
เล่นยังไงล่ะไอ้เหี้ยโล่งให้
ทำฝั่งเลยไหมต้าทำเลย ตาทำเลยคนวิ่งอยู่นะทำถนน ใช่ปะแต่เราอย่าเพิ่งยิงพระสร้างลีเลย เพราะบนเขามีอย่าเพิ่งยิงสร้างลีเลย ไปกันไปกัน
ข้ามถนนตรงไหนวะ
ตรงข้ามหมู่บ้านเล็กๆอะตรงข้ามหมู่บ้าน
ของเขา ไปยิง
ต้าเสียง sniper ซ้าย ยิงให้ดูให้หน่อยดูให้หน่อยดูให้หน่อย
ขวาก็มี
ดูให้หน่อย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 
ขวเอ้ยไม่เห็นกู
กระบอกให้กระบอกให้กระบอกให้กลับที่เดิม ฝั่งกระบอกเลย
เว้ยอย่าให้กูเห็นมึงนะไอสัตว์
เขานี่แล้ว
พักหน่อย
เราไม่ติดอะไร อีกตัวนึงอยู่นู่นสองตัว ไอ้หมอยอุ้ย มันคนละตี้กันนี่ ถ้ามึงไม่ยิงกูอะ ไอเหลืองปั๊มยา เหลืองไม่จะล้มแล้วนะเหลืองอะเหลืองไม่จะล้ม หลังหินใต้หลังหินหลังหิน2 เมตรแล้ว2 เมตรแล้ว3 เมตรล้ม
เฮ้ย AW มันทำไม
คนละตี้ ซ้ายเข้ามาซ้ายมาซ้าย
โดนเจ็บมาก
โดนมัน ก็โดนกูเป็นเม็ดนึงนะ
มันโดนก้อนมันน่าจะโมสาม
บอกว่าเฮียปั๊มยา
ไม่เห็นมันโดน AW มันก็ไม่น่าจะไอ้นี่นะ
วงมาแล้ว รีบๆครับ มันไม่ตายไอ้หมอยเมื่อกี้สรุปเห็นเนาะมาขวา
เออ
เตรียมสมอง โดนวงแล้วโดนวงแล้วไปเถอะไป
สมองหมดแล้วไอ้เหี้ย
สมองกูเหลือสุดท้ายแล้วไป
บ้านขวามีลง
เฮียบ้าน
ตรงไหนมาเลยวะ
ไอ้เหี้ยไม่เห็นวิ่งอยู่ชุบอยู่ ตายก็มีอุ้ยโดนหัว
ที่เขาเห็นนี่
วิ่งอยู่ ปั๊มยาเตรียมวิ่งต่อ ไปสวย ไม่งั้นจะเอาบูโดนระวังนะ ตัวมันกำบังตัวมันกำบังนอนลงเรือไปนอนลงเรือไปสวย AW ด้วยเหี้ย ซ้ายมีซ้ายบ่อยบ่อยเข้าหินซะ เอาดิเอาดิซูมดิ
ตายแล้ว
เออนี่หินนี่2 3ตาย
ไม่เห็นขวาวะขวาที่ยิงเราอยู่ไหนวะ
ในบ้านไม่รู้ว่า เอาบูโซนไปกำบังเลยไอ้เหี้ย หนูเกาะไม่พร้อมเลยวะ ตาของยกมาแล้วทั้งตัวเลย
เฮ้ยเห็นละ
ตีนะ
โดนไปหนึ่ง
น็อก ตรงไหนของบ้าน
ไม่ใกล้ใกล้ตัวหนึ่งใกล้ตัวหนึ่ง
ยังไงบ้าน
เฮ้ยเสียงขวา
แล้วกูถอยไปนะ
ของมึง
ถอยนะ
การใกล้เอง มีตัวไกลไม่มีตัวค้ำ
ตาไม่ถอยดีกว่าไอ้เราลงถอยเล่นได้ถอยเล่นได้มานี่มานี่มานี่ เอาบนต้นคูไป ซ้ายหน่อยแต่ว่าเราวิ่งชิดเนินได้อยู่นะ ขอไปเอาแกดเจิตข้างล่างก่อน เรื่องหลังๆไม่มีแต่เกาะ3กันแล้วอะ มีแฟต2เกเน3ไม่มีสโมก
สองสองสอง ข้างหน้ามีอันดับเลยเยอะ
นี่มันรู้กล่อง มันเปลี่ยนกล่องมาเป็นว่าเล่นเอ้ยนี่ขวาสโมกขวาสโมกวะเมื่อกี้
แล้วก็สามแน่นๆ
ไม่ใช่วะ ไอ้รีบวิ่งขึ้นไปต่อไป หรือเราจะปาระเบิดล่อไปทางขวาไกลๆ
ใช่
แล้วก็วิ่งวิ่งลงวิ่งลงติดกระทะ1 เม็ดเยี่ยม นี่อ่ะ ลบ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 เลย ได้ปะวะ
ไกลอยู่
ไม่ออกซ้ายแล้วฉีก วงวงวง วิ่งอยู่วิ่งอยู่ ขอเตี้ยขอเตี้ยได้ขอเตี้ยได้ต้าขอเตี้ยขอเตี้ย
สมองหมดสมองหมดสมองหมด
ปิดวงแม่งเลยตายดิ
บอสกูมาขวานะ ใจเย็นไหนมาขวา
ตามมาตายได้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 
ขวาง่ายกว่ามั้ง
กูมีแฟตกูมีแฟตกูมี มันเล่นระเบิดใส่มึงอยู่นะ ได้อยู่เนาะ ระเบิดใส่หินตามมาตามมา ใต้หินแฟตสโมกสโมกซ้าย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  มันยิงคนอื่นล้มนั่นแหละตรงสโมกอะ ในสโมกในสโมก ตาในสโมก อีกตัวนึงที่แฟตกูไม่เห็น ขวามีตัว
เฮ้ยกูโยนC4แล้วกูถอย
เดี๋ยวเพื่อนมันเดี๋ยวเพื่อนมัน
ก็ถอยลง
คนนึงอยู่ไหน
ไม่รู้
อะไร แล้วกูยิงตายเลยนะตัวหนึ่งตายตัวหนึ่งซ้ำ
น่าอยู่ซ้ายน่าอยู่ซ้าย
มาบอกกันมาครับ ปั๊มปั๊มปั๊ม
AW กูยิงไม่โดนเลยเป็นเหี้ยเลยวะ
มองซ้ายก่อน ปวดซ้ายนะขึ้นบนต้าขึ้นบนไหม นู่นนู่นคิดมุม โดนเยอะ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 เจ็บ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 330 330 330ชุดหมอยน้ำตาล
อีกให้
หลังกล้องไอ้ดอบละ ต้นไม้หลังต้นไม้หลังต้นไม้ตรงนั้น
ดีกว่าฮะ หวยเกาะกูแตกไอ้เหี้ยเอ้ย มานี่ละตรงกูเลยตรงกูเลย ไม่ reload reload เอ
อุ้ย้เหี้ยลั่นหัวกู
ย